เบรกจึกนะครับครับ ปลาหัวไปยังเปิดนะครับ
พลิกเหลี่ยมเลย ไปทั้งที่วะ อันนี้มันเป็นบังคา
สวัสดีครับผมเนี่ยนะครับสวัสดีครับเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเตรียมเตรียม ไปตกแต่งฐานมันวะ ลงนมอยู่วะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับผมลงนมอยู่แอดเทวดานะครับหลังจากบังไฟที่รี่บ้างนี่อ่าสี่ร้อยกลัวแก่ๆนะครับเดี๋ยวลุงหลอดจะสิกลับบ้านนะครับว่ารอลุ้นรอเชียร์ครับ นี่คือทีมงานแอดเทวดานะครับผมหางามเหลือเกินนะครับมือนี้นะครับ เดี๋ยวรอการลงนมนะครับผม เริ่มแล้วนะครับผมนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วอาจารย์แอดมาฮอดพอดีนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีไอ้ไก่สวัสดีอาจารย์แอดสวัสดีสู่ทุกคนครับอ่า เสียเนงนะครับเสียเนง <laughs> เอินเสียแนเสียเนงในจักหน่อยนะครับหน้าตาภูมิฐานมากเลยตอนนี้นะครับผม อ่ะมือนี่นะครับห้องหลอดกะมาถ่าทายแอดเทวดานะครับหลังจากบังไฟแอดเทวดาลงตกถึงพื้นลุงหลอดก็สิเดินทางกลับบ้านนะครับผมมา รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับกับอาจารย์แอดนะครับ ขั้นตอนการลงนมนะครับตอนนี้นะครับ
ห้าสิบแปดสิบห้า ห้าสิบแปดสิบห้าเอาเรามาคุยกันนะครับ
ครับหนุ่มกทม ห้าสิบแปดสิบห้านะครับในกำกับ พี่น้องว่ากันได้นะครับ เรียนโลกเขาจะได้ทำการไป แอดเทวดาบังต่อไป ครับการตลาดเสร็จเรียบร้อย รอบรอบคุยการเสวนากันกับทีมงานของหนุ่มกทม ห้าสิบแปดที่หาที่เลขกำกับบังคับไปหน้าที่ของแอดเทวดา หลังจากแอดเทวดาเป็นสราชวงศ์ เป็นสมจิตการหมอ ไฟที่ที่ไล่ซื้อในมืออื่นนะครับเข้าสนามเต้นเต่าเด้อนะครับเข้าสนามเต้นเต่า ครับเข้าสนามเข้าเต้นล่างน้ำนะครับ ครับเพื่อ การเดินคิว เพราะว่ามืออื่นทางลุยหน่อย ภารกิจนะครับ วันนี้ก็ที่ลุยเองสำหรับคิวมืออื่นนะ ห้าสิบแปดสิบห้ากับทีมงานของ หนุ่มกทมหรือว่าเอาเขียน จากพ่อท้องเมืองในเมืองอุบล
ทุกจุด ทุกมองทุกบอลปลอดภัยเชิญตอนนี้
ขึ้นสูงสูง ลงอ่อน ครับมันจะอยู่ ตรง ควนดำๆลงมาหน่อยนึงนะครับ ใช้หัวเป็นตัวเดินนะเบาๆ ค่อยๆโยก ครับค่อยๆโยกค่อยใช้ศีรษะเป็นตัวโยกเบาๆ
ใช่ศีรษะ
บรรยายภาษาไทยกับกทม มันเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะครับการเดินทางก็เลยอยู่แน่รถมันหลายนะครับ ขี้ข้านขึ้นจะต้องขี้ข้านลงน้ำนะครับ คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงหยุดแก้
ร้อยสามสิบผ่านไป
ครับจากศูนย์จับเวลานะครับอยู่ประมาณจะเจ็ดสิบห้าองศานะครับอากาศย้อนขึ้นมาหาเข้าครับ
ไกลฐานแน่นอนมัน ตกนะครับ
ครับน่าจะไหลออกใต้ฐานนะครับ มันทางลงแล้ว เป้าหมายอยู่แถว ลานพระทูกับเป็ดพะโลนี่นะ เป็นพะโลก็เต็ม ค่อยๆค่อยๆหมุนตีเป็นลูกแก้วนะครับเบาๆ ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆ มันเป็นบังไฟที่ตรงกับอยู่ในกลุ่มฝ่าเข้าเลยนะครับ เบามาอยู่ครับเบามาอยู่ ครับมันเป็นฝ่าเข้าๆมันจะเป็นรถสียากๆนะครับมันเป็นสีนะครับกับหางบังไฟนะครับ แต่ว่าได้กล้องนี่ชัดเจนนะครับสองร้อยผ่านไป
ก็บอกกันมาลงบอกไกลนะครับลงบอกไกลจะเป็นจากนองนะครับฟังคะแนนไปเรื่อยๆ เป็นไปจากเบิ้งก็เห็นนะครับถ้ามันแหงนขึ้นนะครับ
บ่แหงนบ่อยากแหงนก็จะเป็นต้องแหงนนะครับเพราะว่ามันมาไกล
สองร้อยสามสิบผ่านไป เบิ่งกันครับลุ้นกัน เดินนะครับการขึ้นไหลเลิกพอประมาณแต่หางไม่ใช่ในเกณฑ์ที่ว่าใส่ได้
ครับกับเบิ่งกันไปกันไปเรื่อยๆสรุปนะครับ เพราะว่าลักษณะการลงมันอยู่ไกลเฮานะครับ
สองร้อยห้าสิบผ่านครับ
มันเป็นคนที่การยากแน่นะครับ ครับมันจะยับมาหาเฮามันก็ใหญ่มาเลยตัว
โอ้มันนี่น้องฟ้าใสติดสอนล่ำนะครับมาดามมาที่ต่อเองเลยนะครับวันนี้
โอ้ฟ้าใสติด ติดซ้อมล่ำนะครับมาดามมาถือเองนะเราลุ้นเราเชียร์กันไปนะครับ ไปได้นะครับที่รี่เลยนะครับ
ไปได้เลย
ไฟมันเก่ง ไปเก่งนะครับว่าจะขึ้นได้มองเลขสี่ร้อยเลยนะครับ องศานี่ง่ามมากเลยนะครับองศาถนัดนะครับลมน้อยๆนี่พอดีเลยนะครับ สี่ร้อยเท่าใดลดนะครับเอาล่อลุ้นกันเชียร์กันไปนะครับ
รายงานไปรายงานไปเฮ้า
สี่สิบ
สี่สิบ
ล่าง
ล่างไปสี่สิบห้า
สี่สิบห้าเริ่มโยก
เริ่มโยก ไฟไปไกลนะครับ
เบรกจึ๊ก
เบรกจึ๊กนะครับ
ฝาหัวแก้วนะครับ
ฝาหัวไปยังเปิดนะครับ
พิษเหลี่ยมเลย ไปทั้งที่ว่ะ อันนี้มันเป็นบังปลา องศากับ
ว่าสองให้นับแต่หางสองตัวเลย
นิ่งคักบาน
เราก็ยังติดนะครับก็ยังติดบ้านบางๆสามตัวสองหางบังได้ดีแล้ว
ควันติดบางๆนะครับ
การเลยครับ
ควันติดบางๆนะครับ
ไปทางควันนะครับ
บ่เสียดอกอะไรน่ะ
หมุนที่ดีลงแคบเบาๆ
อะไรบ่ได้
ครับจับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ
ลุงหลอดเห็นพ่อพุ่มพูนี่ครับบอกล้าขยับตาเรื่อยนะครับ
ควันยังขางตัวอยู่นะครับกำลัง
วางตัวเต็มลำอยู่ตรงกลางๆนะครับ
นะครับโยกหางนะครับ
เป็น
ครับแต่ลดความเบานะครับต้องเตือนพี่น้องเด้อ
เบาดีครับ
ความเบานะครับ
เอาละจ้องไปเบิ่งหันนี่รับตานิดเดียวนะครับ
คอยเคลื่อน
ไปใส่แล้วนะครับ
ลดระดับเบา
โอ้เบิ่งหันนี่เห็นอยู่นะครับพุ่มพูพุ่มพูอยู่นะครับเพราะกระพริบตานิดเดียวหายไปแล้วนะครับจากหน้าจอลุงหลอดแต่ขออภัยนะครับผม
ไปเรื่อยๆนะครับ
อ่ะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ ไฟไปไกล
สามารถก้อนเท่าก้อนนี้สามารถบังได้นะ
ก่อนเท่าบังใดนะครับบังก่อนเท่าก่อนนี้เพราะได้รุดหลอดลงมา
ครับออกมาแล้วนะครับออกมาใต้ดำนะครับ
ออกมาไต่ดำ
แต่ออก
ดำคอย
แต่ออกมาก็อยู่พี่ครับ
ไอ้ดำมันบ่พันหรอก
คอยคอย
อยู่พี่เลย เพิ่นมาออกมาจากใต้ดำ
ออกมาจากไต่ดำแล้วนะ
ออกมาเนี่ยมันจะเป็นนั่งเขียวทั้งปลายนะครับเป็นตัวน้ำนะครับ เอาปลายเป็นตัวน้ำคอย รูปลักษณ์คล้ายๆกับหมู่บ้านนะครับ ครับสามร้อยครับสามสีผ่านไป
สามร้อยสามสี่พันไปนะครับ
ครับมันจะมีไล่ขาวๆนะครับ มันจะมีกลุ่มไล่ขาวๆ
เห็นบ่ครับ
ขาวอยู่ใต้ก้อนดำนะครับมันจะเคลื่อนเข้าไปนะครับ
บ่เห็นครับ
นะก็ตากันแล้วนะ กลุ่มไล่ขาวๆตรงหัวตอนนอกมันจะเคลื่อนอยู่ปลายนะครับ
จะเป็นขาวความยาวๆนะครับไปหาเก็บตัวถอยเด้อครับ
ครับ
อ่า
แบบใส่หมู่บ้านเลยนะครับ
ชัดเจนครับชัดเจนสบายใจครับเห็นทุกคน อ่า
อยู่ปลายใหม่หรอ
เราจะมาหากลุ่มข้อข่าวที่ได้เหลือขึ้นหน่อยนะครับเป็นข้าวแต่ บริเวณบริการเด้อนะครับกล่องยาเดียวนะครับ
ถึงสี่ร้อยบ่
ผ่านไป
เจ็ดสิบผ่านไป
โอ้ยเพิ่นเดียวเบิ่งยมต่ำบ่ถึงหรอกสี่ร้อย
ครับที่นี่
ยุคปลายใหม่
เป็นป่าเป็นพื้นนะครับ
แปดสิบ
เหลือปลายย่างปลายนะครับ
เนื้อไปย่างไป
อ้าว ยุคปลายย่าง
คอยโยกคอยหมุนลดระดับนิ่ม
แปดสิบ
ไปยังแล้ว
ครับนี่ต้องพอดีเลยนะครับจะเอาไปที่หมู่บ้านเลยนะครับ ครับเดี๋ยวไปที่หมู่บ้านเลย ครับดูแน่เลยนะครับ อย่างทำเวลานะครับ ตามลงมา
ตื้อ
เออ สี่ร้อยสิบห้า
สี่ร้อยสิบห้าเจ้านะครับ <laughs> ส่วนมากเจ้าขอบคุณที่ติดตามและชมไลฟ์สีสวัสดีครับ